ค่ะ ก็สวัสดีกันอีกรอบสำหรับรอบนี้นะคะวันนี้ Pavalee ช็อป <laughs> มีงานสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อันนี้ที่มองเห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นงานธรรมชาติ อันนี้จะเป็นเอาแบบนิ่งๆให้ชมดูลวดลายได้หลากหลายนะคะ อันนี้เป็นงานที่ออกมาแล้วดู สมส่วน ดูบึกบึน ดูทะมึน แล้วก็ดูความแข็งแรง อันนี้สำหรับตั้งกลางแจ้ง นานแล้วนะคะ หลายสัปดาห์ที่ไม่ได้มีงานมาโชว์ให้ท่านผู้ชม ที่แล้วก็ผู้ติดตามได้รับชมกัน จริงๆแล้วงาน Pavalee เนี่ยทำทุกวัน แต่ว่าจะมีงานชิ้นไหนที่สะดุดตา แล้วก็ที่เห็นออกมาแล้วแบบ แปลกตาจะเอามาลงมาดูให้ดูกันตามในไลฟ์ในเพจ แต่ว่าในช่อง YouTube เนี่ยจะต้องเป็นงานที่โดดเด่นแล้วก็สะดุดตา เพื่อที่จะให้ดูกันหลากหลาย เอาเป็นแนวทางในการที่จะผลิตเฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่อๆไปก็ได้นะคะ ก็คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นงานที่จะเน้นกับ Pavalee อย่างเดียว อันนี้ สมาชิกของ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์เนี่ยสามารถเอาไปทำแบบหรือว่าจะไปดูลวดลายตามก็ได้นะคะ ว่าเอ้ยงานแบบไม้หนาๆแบบนี้จะเอามาทำสไตล์ไหนดีพอออกมาแล้วจะดูกลมกลืนและสวยงาม ขึ้นอยู่กับเราเลือกขา แล้วก็เลือกแผ่นวางให้ได้สมส่วนก็จะออกมาดูดีค่ะ อันนี้ยาว 3 เมตรนะคะ หน้ากว้าง 80 นิดๆ ส่วนเก้าอี้นั่งก็เป็นธรรมชาติไปเลยค่ะเก้าอี้นั่งก็หน้า 50-60 ขาก็จะเป็นท่อนกลมแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ก็จะดูเป็นงานที่บึกบึนสำหรับเอาไว้กลางแจ้งนะคะ งานชิ้นนี้ เป็นงานที่ ถ้าลูกค้าสั่งให้ผลิตตามที่ท่านอยากได้ อันนี้เราก็มาดูความเหมาะสมว่างานชิ้นไม้หนาๆแบบนี้มันสมควรที่จะต้องออกมา แบบไหนนะคะพอมันดูออกมาสมส่วนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมาออกแบบดีไซน์เฮ้ยขามันก็จะต้องแบบ ดูแข็งแรงหน่อยไม่ใช่ขาบอบบางแล้วไม้ชิ้นหนาๆก็จะดูไม่สมส่วน อันนี้ถือว่าออกมาได้สมส่วนแล้วก็ สมกับ ที่การวางกลางแจ้ง อันนี้งานชุดนี้ไม่สมควรที่จะวางในบ้านนะคะ นอกบ้านชายคาหรือว่ากลางแจ้งได้เลยค่ะ ทีนี้การวางกลางแจ้งเนี่ยท่านผู้ชมต้องทราบว่า เรื่องสีสันแล้วก็เรื่องรูปลักษณ์ของมันเนี่ย ที่เห็นสวยๆอยู่เนี่ยมันก็จะจางหายไปตามกาลเวลานะคะ พอนานๆไปเนี่ยมันก็จะซีดจาง สีไม้ก็จะเก่าๆออกมาดูดีค่ะ นานๆไปก็เก็บไว้ให้ลูกหลานได้รับชมว่าเอ้ยเรามีงานเหมือนกับมีไม้ท่อนต้นหนึ่งเลยอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ก็จะดูสมส่วนแล้วไม้กันเกราถือเป็นไม้มงคล อันนี้ยาว3 เมตรนะคะ เก้าอี้นั่งก็สมส่วน ขาก็วางเป็นท่อนเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องกลัวปลวกมอดแมลงกิน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผุหรือว่าจะพังลงมานะคะ แข็งแรงบึกบึน อันนี้ก็Pavaleeนานแล้วไม่ได้ฝากผลงานเอาไว้เลย ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีงานสวยๆ ดีๆ แล้วก็แปลกๆตา เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมที่คอยติดตามรับชมให้ได้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้Pavaleeฝากไว้เท่านี้ ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ